สวัสดีครับคุณควายครับ คือผมได้รับแจ้งจากประชาชนว่า คุณมานอนขวางทางเขาเข้าออกไม่ได้เลย เข้าใจป่ะ เขาเข้าออกในซอยไม่ได้มานอนขวางอย่างนี้เนี่ย ดูซิเนี่ยมานอนขวางอย่างนี้เนี่ย แล้วเขาจะออกยังไงอ่ะ เข้าใจไหม นะเดี๋ยว ขออนุญาตเชิญไปตรงนู้นก่อน เข้าใจไหมครับ ไปตรงนู้นก่อนนะเดี๋ยวมีปัญหาดิเขาโทรร้องเรียนตลอดเลย นะ เอามาลุก บอกแฟนให้ลุกหน่อย ไปเร็ว บอกแฟนลุกหน่อย ไปเร็ว เอาลุก ลุกก่อนลุกก่อน นู่นเดี๋ยวไปนอนตรงนู้นนู่นไป มันขวางทางเขาเร็ว ลุก ลุกเร็ว เข้าใจไหมเนี่ยพูดนี่เข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจไหม เนี่ยโมโหใส่ ไม่ไปแล้วทำไงอ่ะแล้วก็โทรร้องเรียนอีก ไปเดี๋ยวออกไปตรงนู้นไป เร็ว ไปลุกเร็ว ลุก ลุก ลุกดิ ลุก เร็ว เข้าใจไหมเนี่ย ไปครับไหว้แล้ว ไหว้แล้วไปเถอะ ไหว้แล้ว เร็ว น่ะแฟนไปแล้วไปเร็ว ไป โอเค ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะครับขอบคุณนะครับไปแล้วครับ มามาเออ ให้ความร่วมมือดีมากมาเร็ว ไป มาเร็ว มาเร็ว ดีดีเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมมาก ไปนู่น ไปทางนู้น เร็ว เร็ว ไปสิ ไป เร็ว ไปทางนู้น ส่ง กลับสู่เส้นทางธรรมชาติเรียบร้อยนะฮะขอบคุณครับผม